สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าพุทธอิสระเดือด ซัดกลับอดิศรกล่าวหาชอบความรุนแรง เนื้อหาใจความนะครับนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าพุทธอิสระซึ่งเคยเป็นเจ้าอาวาส วัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมนะครับ พุทธอิสระได้โพสต์ข้อความ โดย ระบุว่า จากคำให้สัมภาษณ์ของแกนนำพรรคเพื่อไทยก่อนที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเนี่ยบอกว่าเราอยากจะขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ ในพรรคเพื่อไทย และพรรคการเมืองที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ เราจะช่วยกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ และประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคน และเราหวังจะเห็นความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศนี้ การที่จะแก้วิกฤตครั้งนี้ต้องสลายขั้วทางการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคน เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ เพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤต เพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือว่านี่คือวาระของประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด ส่วนอีกคนหนึ่งคือประธานวิปรัฐบาลเนี่ย โดยส่วนตัวก็ติดใจ แอบคุยกับพุทธอิสระพร้อมกับให้ฉายาชัยธวัฒน์อ้อน้อย ที่ไปพบนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย แล้วก็แกนนำกปปสนะครับ ส่วนกับนายสุวิทย์เนี่ยที่ผ่านมาก็ได้สร้างความเจ็บช้ำให้กับพรรคเพื่อไทยไม่น้อยเหมือนกัน แต่ส่วนตัวแล้วไม่ได้มีอะไรกับนายสุวิทย์นะครับแต่คนผู้นี้รู้เช่นเห็นชาติกันอยู่ว่าทำให้เกิดความรุนแรง แม้พยายามจะลืมแต่ก็ลืมไม่ลงถ้าหากว่าก้าวไกลฟังพุทธอิสระแล้วเนี่ยจะปฏิบัติตามหรือไม่ต้องคอยดูนะครับ อ้าวและไอ้ตัวแทนพรรคเพื่อไทยที่ออกมาพูดนี่มันก็โกหกกันสิครับ ท่านอดิศรเพียงเกตประธานวิปที่เคารพ ก็เข้าใจแล้วนะว่าพวกพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะเจ็บช้ำน้ำใจและก็จดจำฝังใจอยู่มากพอสมควร เพราะว่าตอนที่เจ้าของพรรคของพวกคุณเสวยอำนาจอยู่ดีๆเนี่ย ก็ต้องมาถูกขับไล่จนต้องหนีออกไปนอกประเทศแต่ดูเหมือนว่าพวกคุณเนี่ย จะไม่รู้จักการประมาณตัว ไม่เรียนรู้หาเหตุเลยว่ามันเกิดมาจากเหตุอะไรเอาละ ในเมื่อพวกคุณไม่คิดที่จะลืมความเจ็บช้ำที่เกิดขึ้นแล้วพวกคุณมาประกาศสร้างความปลองดองเพื่ออะไร แล้วที่คุณบอกว่าส่วนตัวไม่มีอะไรกับนายสุวิทย์แต่คนผู้นี้เนี่ยรู้เช่นเห็นชาติกันอยู่ว่าทำให้เกิดความรุนแรงขอถามนายอดิศรหน่อย ว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ การที่ประธานวิปของรัฐบาลมากล่าวหามาใส่ร้ายประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง ว่าเป็นผู้ทำให้เกิดความรุนแรงอย่างนี้เนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ประมวลจริยธรรมของนักการเมืองหรือเปล่า เอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย ในเมื่อคุณกล่าวหาพุทธอิสระว่าเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรง ก็เลยอยากจะถามคุณอดิศรกลับไปบ้าง ว่าภาพแบบนี้ควรจะเรียกว่าเป็นภาพความรุนแรงหรือไม่ หรือถือว่าตนมีอำนาจรัฐอยู่ในมือพอใจจะกล่าวหาใครก็ทำพอใจจะกดขี่ข่มเหงใครก็ได้อย่าลืมนะครับพุทธอิสระเนี่ยไม่ใช่อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ นะครับ ที่พวกคุณพอใจตำหนิติดาต่อหน้าสื่อและธารกำนันก็ทำโดยที่ไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เลย ไหนคุยนักคุยหนาบอกว่าเป็นนักประชาธิปไตยเรียกร้องสิทธิแล้วก็รักษาสิทธิ์ แล้วที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เลยครับ เขาไม่ต้องรักษาสิทธิ์ของตนเองอย่างนั้นเลยแหละครับ ส่วนคุณชัยธวัฒน์เนี่ยมาขอพบกับพุทธอิสระแล้วมาไปเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย ทำไมล่ะครับต้องให้ฉันหรือว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยขออนุญาตคุณก่อนหรือยังไง รอฟังอยู่นะ การที่สสบัญชีรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่งประธานวิปรัฐบาล ออกมากล่าวหาประชาชนคนหนึ่งว่าทำให้เกิดความรุนแรงแบบนี้เนี่ย ประธานวิปรัฐบาลจะอธิบายว่ายังไงรอฟังอยู่นะครับ